สวัสดีจ้าพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าเดี๋ยวพามาเบิ่งตะเวนตกดินเนี่ยบ่ งามบ่ พ่อใหญ่กับลุงนั่งกินเหล้ากินเบียร์อยู่ร้านนั้น นะ ร้านที่ ซูมใกล้ๆซูมไปอีกจังแน่มันแสบตา ซูมไปจังน้อยเนาะจังสิโอเคแล้วเนาะ มันเป็นถ่ายรูปเอาเห็นบ่ มันเป็นถ่ายรูปจ้อง ไปจ้องอะไรเพราะเขาแสบตาเพราะแก้วแสบตาบ่ ฮะจ้องตะเวนตกดินมันตกแล้วตกแล้วเขาสิบ่ย้ายกล้องแล้วเขาย้ายกล้องมาสักนิดจักหน่อยนะฮะ ไปจ้องตะเวนค่ะมันแสบตาพวกเจ้าจ้องในอันนี้มันแสบตาบ่ จ้องในอัน ทีวีอ่ะมันแสบตาบ่ โอเคใส่แว่นเหรอใครแน่อยู่ โอเคใส่แว่นเหรอข่อยก็ฉลาดอยู่ด้วยล่ะเนาะผู้ใดว่าข่อยโง่ป้าข่อยฉลาดก็ดอก เหมือนมันเป็นแสงลงน้ำบ่งามบ่ โอ้งามค่ะพี่น้องเอ้ยงามบ่ ซูมออกไปจังน้อยก่อน บ่ คือจังอยู่อันนั้นเนาะ อยู่ไสเนาะบัดนี้นึกบ่ออก อยู่แหลมสุเทพไหมแหลมสุเทพหรือแหลมพงเทพแหลมพงเทพพี่น้องว่าแม่นแหลมสุเทพแหลมสุเทพนั่นเป็นพ่อใหญ่นักการเมืองตน ข่อยก็ว่าไปตัวทีบตัวแดนแหลมสุเทพพี่น้องไปแหลมพงเทพ มันแหลมสุเทพว่าไปตัวทีบตัวแดนลืม งามบ่ โรแมนติกขนาดเลย โรแมนติกบ่พวกเจ้า ข่อยสมัครคือโรแมนติกแท้ เนาะ งามค่ะ หมู่บรรทายรูปก็สิบ่ย้ายกล้องเด้ ก็สิเป็นสิ พวกเจ้าสิมองบ่เห็น ข่อยย่างเข้าไปใกล้ๆอีกก่อน ขี้ข้านซูมแล้ว แบบว่าเอาแบบธรรมชาติเลยนะจ๊ะเราบ่ต้องซูมเนาะเห็นบ่ มันข่อยฉลาดข่อยใช้แว่นตา กันแดดมันนี้มันบ่แสบตาข่อยไหม พวกเจ้ากับมันแสบตาพวกเจ้าเบิ่งพวกเจ้าใส่แว่นตาเบิ่งเด้อแว่นตาสามมิติแหม ว่าให้ข่อยบอกพวกเจ้าหลายพวกเจ้าก็คิดเอาเองโลด เห็นว่านี่ก็ได้ ตกดีโอ้งามค่ะ ซูมอีกหน่อยกันนะ ซูมจังหน่อยกัน ป้าจะมาคืองามจ้ะ คือจังแหลมพงเทพเนาะแหลมพงเทพพวกเจ้าเคยไปเที่ยวแหลมพงเทพบ่ที่ขึ้นไปถึงนั่น ปลายดอแดแล้วก็ไปนั่งเบิง ตะเวนตกดิน ตะกี้ต่างตา กี่กับพ่อใหญ่ตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะกับพ่อใหญ่ก็จะเป็นนาง จีบกันนะก็จะเป็นนางจีบกันเบิงตะเวนตกดินพี่น้องเอ้ยเหงือดหลาย เห็นว่ายายชมพู่ก็เคยเป็นสาวสำน้อยเด้ สาวสำน้อยตอน ตะปี สาวสำน้อยตอน30บ่ <laughs> <laughs> เป็นสาวสำน้อยตอนอายุ30พี่น้องเอ้ย มีความรักถ้ากันกับพ่อใหญ่สองคน เป็นนางจีบกันเบิ่งอันตะเวนตกดินพวกแกเป็นคือข่อยบ่ มันต้องมีล่ะนะสักคนหนึ่งล่ะที่เป็นคือข่อยนี่เป็นนางจีบกันเบิ่งตะเวนตกดินฮะแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ข่อยไม่ได้บอกไปทั่วจีบเลยเขาบอกอีหลีได้เรื่องจริง เรื่องจริงเลยพี่น้องเรื่องจริงยิ่งกว่านิยายไปเลยโอ้งามค่ะ ซูมกล้องซูมเข่าซูมออกแฟนคลับหักแตกหักแตนซะละ พวกเจ้าสบายดีกันบ่จ้าคิดฮอดข่อยบ่ ไม่ได้กินตำบักหุ่งพวกเจ้าเบิ่งอย่าด่าข่อยเด้ออย่าเครียดข่อยเด้อ เบิ่งพุ่นเห็นบ่เต็มดวงเลย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย งามมากเนาะ มัน เห็นชัดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย กล้องข่อยมัน นั่นบ่นี่ กล้องข่อยมันบ่นี่เด้นี่กล้องข่อยมันบ่ โฟกัสเด้นี่มันโฟกัสบ่ กล้องมันก็เป็นมัวๆ มันมัวบ่ โฟกัสบ่เนาะกล้องนี่เนาะจะเป็นเพราะซ้ำได มันมัวบ่กล้องนี่ตะเวนส่องอ๋อตะเวนหายไปเลยตะเวนเฮ็ดให้มันมัวมันก็เลยมัวบ่มัวแล้ว เห็นบ่ โอ้งามค่ะสุดยอดเลย เอาจนถึงมันหลับสายตาไปเลยเนาะจ้ะเราจึงปิดกล้องเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เลยสมันแต่งน้ำอะไรก็ได้ ขึ้นบ่หนาวบ่ เล่นน้ำยามแลงเห็นบ่ โอ้ยบ่หนาวดอกจ้ะอากาศมันร้อน
Lily, come back here.
บอกให้ลูกคนมาลูกคนไปไกลแล้ว คนเบิ่งตะเวนตกดินหลายครับบ่ ก็จอกระแจปันดอกเห็ด งาม กล้องสูงๆนี่แหละสูงในเท่านี้แหละเพราะยังบ่เพราะข่อยเตี้ย นี่ไปโทษกล้องโทษข่อยว่าผมเตี้ย เกิดมาเตี้ยตัวดำนั่นบ่ ก็งามค่ะ สำหรับข่อยงามอยู่ข่อยว่าพวกเจ้าว่างามบ่ตะเวนตกดิน บ่ได้เบิ่งซุมื้อเด้อจ้ะตะเวนตกดินโดนๆในพอเทียเด้อคันเฮาบ่ได้อยู่กับหม่องมันเฮาก็บ่เห็นเด้แม่นบ่ แม่นบ่นี่ตัวข่อยอยู่เมลเบิร์นนี่บ่ได้เห็นเด้ แม่นบ่ เมลเบิร์นนี่บ่เห็นเด้คันบ่ได้ไปเที่ยวขึ้นเขาขึ้นปุ่นบนดอยบนเขาพุ่น แม่นบ่คันอยู่แต่ในบ้านก็บ่เห็นเด้ สุดยอดเลย
Lily, come.
งามบ่ ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะคนตะเวนตกดิน
One more sandstorm. One drop.
เห็นบ่ตะเวนตกดินเฮ็ดกับข้าวตำปลาพุงตำปลาร้าบองกินกันแม่นบ่ล่ะจ้ะ บอกว่าเราอยากได้กินเพียก่อนนี้ได้ปลาแดกบองอ่ะกับตำบักหุ่งข้าวเหนียวพี่น้อง ก็เลยอยากให้แต่ว่าบอกว่ามื้อนี้ข่อยไปกินข้าวร้านอาหารไทยได้มื้อแลงนี่ ตอนนี้6 โมงแลงนี่ตะเวนตกดินนี่ เห็นบ่ตะเวนตกดินแล้วข่อยสิกลับไปร้านที่พ่อใหญ่นางกินเบียร์อยู่ แล้วสิพากันไปกินข้าวร้านอาหารไทย ก็กินตำบักหุ่งได้มื้อนี้